ขณะนี้ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนล
systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ Frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean, and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมรดกแผ่นดินรายการที่จะพาท่านไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจกันแบบเจาะลึกกับทางช่อง 8 ทีวีพูดได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของเมืองพิษณุโลกสองแควผ่านทางเรื่องราวนะครับจากองค์พระองค์เล็กๆนะครับที่เรียกว่าวัตถุมงคลหรือว่าพระเครื่องนั่นเองนะครับเมืองพิษณุโลกสองแควนั้นถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญหน้าด่านสำคัญมากๆเลยตั้งแต่สมัยอดีตนะครับซึ่งเป็นเมืองที่เป็นที่ประสูติขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะครับเมืองนี้มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานนะครับจากลุ่มแม่น้ำเมืองพิษณุโลกที่น่าสำคัญที่น่าสนใจ และก็ชวนติดตามมากๆเลยทีเดียวเรื่องราวของเมืองพิษณุโลกจะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมได้เลยครับพระเครื่องเมืองพิษณุโลกครับ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมบุญกันในการพัฒนาพื้นที่ชุมชน รวมทั้งสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีก็ขอเชิญนะครับมาร่วมบุญกันได้ที่วัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
มีเรื่องราวที่คุณควรรู้จัก เราควรรักวัฒนธรรมไทย ในแผ่นดินมีตำนานที่ยาวไกล คือวัดไทยให้ร่วมสืบสานมีพระดีพระแท้พระจริงเราจะอิงประวัติศาสตร์เท่านั้น เราสืบเสาะสะสมมาให้กันเราต่อความฝันให้ถูกอกถูกใจ คือวิทย์รัตนโกสินทร์สืบสานแผ่นดินตำนานวัดไทย พระเกจิมีชื่อเสียงอยู่ที่ไหนเราจะพาไปสืบสานตำนานไทย เราแขวนพระพลิกชะตา
ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co ช็อปง่ายๆ ได้สินค้าราคาประหยัดกว่า 90% ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการช็อปสินค้าและ gadget ชั้นนำมากมาย www.easybit.co.
พุทธชินราชว่า จะหาพระพุทธรูปองค์ใดงามเสมอนั้นไม่มีแล้ว แต่ครั้นจะอัญเชิญพระพุทธชินราชลงมาก็เห็นว่า เป็นหลัก เป็นสิริมงคลของเมืองพิษณุโลก โดยประดิษฐานอยู่ในเมืองนี้นับตั้งแต่สร้างเมืองมา ประกอบกับมีราษฎรถวายฎีการ้องทุกข์ ขอพระพุทธชินราชไว้ โดยผ่านเจ้าคุณเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลก พระพุทธเจ้าหลวง จึงทรงโปรดเกล้า ให้หลวงประสิทธิ์ปฏิมา เดินทางขึ้นไปหล่อพระพุทธชินราชจำลองอีกองค์หนึ่ง และทรงเสด็จเททองเป็นปฐมฤกษ์ด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2444 แต่ถึงกระนั้น ก็ยังงดงามไม่เท่าพระพุทธชินราช และได้อัญเชิญองค์จำลอง มาประดิษฐานที่พระอุโบสถ ที่วัดเบญจมบพิตรในปีเดียวกันนั่นเอง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ยังเป็นวัดสมัยสุโขทัยเพียงวัดเดียว ที่ไม่ได้รับความเสียหายจากภัยสงคราม ศาสนสถานต่างๆยังคงสภาพสมบูรณ์สวยงาม เป็นที่รวมของศิลปกรรมหลายแขนง ที่ควรค่าแก่การศึกษาชื่นชม เช่นจิตรกรรมฝาผนังในวิหาร บานประตูประดับมุก พระปราง ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้น พระปราง อยู่ด้านหลังวิหารพระพุทธชินราช ถือเป็นศาสนสถานที่สำคัญของวัด ภายในพระปรางเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรจุอยู่ในเจดีย์ขนาดย่อม ในคูหากลางของพระปราง นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า เดิมพระปรางนี้เคยเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยแท้ แต่ต่อมาในปีพุทธศักราช 2025 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์กรุงศรีอยุธยา โปรดเกล้าให้ช่างดัดแปลงให้เป็นพระปรางแบบอยุธยา องค์พระปราง ตั้งอยู่บนฐานย่อมุมไม้20 สูงประมาณ15 วา ประดับยอดด้วยนภาศูนย์ มีซุ้มทั้งสี่ทิศ ซุ้มทางทิศเหนือ และทิศใต้ และทิศตะวันตก ประดิษฐานพระพุทธรูปประทับยืน ส่วนทางทิศตะวันออก เป็นทางเข้าสู่คูหากลางพระปราง อันเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ พระอัฏฐารส ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งด้านหลังพระปราง เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ประทับยืนหันหลังให้พระปราง มีขนาดใหญ่สูง18 ศอก อันเป็นที่มาของชื่ออัฏฐารส ซึ่งแปลว่า18พระพุทธรูปนี้สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย เช่นเดียวกันกับพระพุทธชินราช เดิมประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร แต่ต่อมาวิหารพังทลายลงมา ปัจจุบันเหลือเพียงเสาศิลาแลงขนาดใหญ่ การสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เช่นนี้เป็นที่นิยมในสมัยสุโขทัย ดังจะพบได้ทั่วไปตามแหล่งโบราณสถานสมัยสุโขทัย สรุปได้ว่า เมืองพิษณุโลก นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีทั่วไปสันนิษฐานว่า เมืองพิษณุโลกนี้ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งเป็นยุคสมัยที่ชนชาติขอมเข้ามาอยู่ในดินแดนแถบนี้ จากหลักฐานทางโบราณคดีและโบราณสถาน เทวสถาน ปราสาทหิน ซึ่งเป็นศิลปะขอม ที่สร้างขึ้นจากศิลาแลง พบอยู่ที่วัดจุฬามณีในปัจจุบัน เป็นหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันได้ว่า เมืองพิษณุโลกนี้ ในอดีตเคยรุ่งเรือง และเป็นอาณาเขตของชนชาติขอมมาก่อน เมืองพิษณุโลกหรืออีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสองแคว ทั้งนี้เพราะว่า ตัวเมืองจะตั้งระหว่างแม่น้ำน่าน ซึ่งไหลผ่านตัวเมืองไปทางทิศตะวันตก กับแม่น้ำแควน้อย ซึ่งไหลผ่านตัวเมืองไปทางทิศตะวันออก จึงได้เรียกเมืองนี้ว่าเมืองสองแคว ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาเขตสุโขทัย ได้แผ่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ทิศตะวันออกถึงสะหลวง สองแคว ลุมบาจาย จนถึงฝั่งโขงเวียงจันทร์ ทิศใต้ถึงบางแพรก ราชบุรี เพชรบุรี และนครศรีธรรมราช ทิศตะวันตกถึงเมืองชอดหงสาวดี และทิศเหนือถึงเมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองพลัว พ้นฝั่งโขงไป จนถึง12จุไทย ในปีพุทธศักราช 1900 พระมหาธรรมราชาลิไทย แห่งราชวงศ์พระล่วงกรุงสุโขทัย ทรงโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองสองแคว มาตั้งอยู่ในที่แห่งใหม่ คือบริเวณเมืองพิษณุโลกทุกวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเมืองพิษณุโลกนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่ขอมมีอำนาจ มาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้น ประติมากรรมของขลังต่างๆ จึงมีด้วยกันหลายยุคหลายสมัย เช่นขอม สุโขทัย อยุธยา จนถึงรัตนโกสินทร์ ตลอดจนวัสดุที่ใช้ในการสร้างพระบูชาและพระเครื่องของเมืองพิษณุโลกนี้ กล่าวได้ว่ามีวัสดุทุกชนิดที่นำไปใช้ในการสร้าง อาทิ ทองคำ เงิน ดิน ชิน สำริด เมืองพิษณุโลกจัดได้ว่าเป็นเมืองพระเมืองหนึ่ง พระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงของเมืองพิษณุโลก และได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามที่สุดในโลกก็คือ พระพุทธชินราช ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือประชาชนทั่วๆไปเรียกว่าวัดใหญ่ พระหลวงพ่อชินราชนี้เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนผู้นับถือพระพุทธศาสนาทั่วประเทศ นอกจากพระพุทธรูปที่สำคัญนี้แล้ว พระเครื่องของเมืองพิษณุโลกก็มีอีกหลายพิมพ์หลายทรงที่มีชื่อเสียงในด้านพุทธคุณ และเป็นที่ต้องการของบรรดาผู้นิยมสะสมพระเครื่องเป็นอันมาก เช่น พระนางพญาของวัดราชบูรณะ หรือวัดนางพญา ซึ่งถูกจัดให้เป็นพระชั้นนำ1 ใน 5ของพระชุดเบญจภาคีที่มีชื่อเสียงนั่นเอง และจัดให้เป็นพระชั้นนำประเภทเนื้อดิน ส่วนพระชั้นนำประเภทเนื้อชินก็ได้แก่ พระชินราชใบเสมา พระยอดอัฏฐารส พระท่ามะปราง พระชินสี ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธานุภาพทั้งสิ้น พระกรุต่างๆที่น่าสนใจของเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่อง ซึ่งต่างก็ล้วนแสวงหามาครอบครอง ถึงแม้ว่าณขณะนี้แต่ละองค์จะมีราคาสูงสักเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อมีโอกาส ท่านที่สะสมพระเครื่องก็มิอาจที่จะปฏิเสธให้ผ่านเลยไปได้ พระนางพญาพิษณุโลกเป็นพระเนื้อดินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นพระอันดับหนึ่งที่สุดของเมืองพิษณุโลก และถูกจัดให้เป็นพระในชุดเบญจภาคีที่ถือว่าสุดยอดของประเทศไทยด้วย พระนางพญาที่กำเนิดที่วัดนางพญาพิษณุโลก ความจริงวัดนางพญาก็เป็นวัดเดียวกันกับวัดราชบูรณะ ต่อมาภายหลังได้สร้างถนนผ่ากลาง เลยกลายเป็นสองวัด การได้ชื่อว่าวัดนางพญาก็เพราะได้พบพระนางพญานั่นเอง จากการสันนิษฐานพบว่าพระนางพญานั้นผู้สร้างคือ พระวิสุทธิกษัตรี พระมเหสีของสมเด็จพระมหาธรรมราชา ผู้ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์วัดราชบูรณะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พบพระนางพญานั่นเอง และเข้าใจว่าการสร้างพระนางพญานั้นคงสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2090 ถึง 2100 หรือประมาณ 400 กว่าปีที่ผ่านมา พระนางพญาเป็นพระรูปทรงสามเหลี่ยม ปางนั่งมารวิชัย ไม่ประทับบนอาสนะ หรือมีฐานรองรับ รูปทรงงดงามแทบทุกพิมพ์ โดยเฉพาะจะเน้นบริเวณทรวงอกที่ตั้งนูนเด่น และลำแขนทอดอ่อนช้อยคล้ายกับผู้หญิง จึงเรียกพระพิมพ์นี้ว่า พระพิมพ์นางพญา อีกประการหนึ่งก็คือ ผู้ที่สร้างก็คือ พระวิสุทธิกษัตรีนั่นเอง พระนางพญาถูกค้นพบเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2444 ซึ่งในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลก ทางจังหวัด จึงได้จัดพิธีการเตรียมการรับเสด็จที่วัดนางพญา โดยการจัดสร้างประรำพิธีรับเสด็จ เมื่อคนงานขุดหลุมเพื่อปักเสา ก็ได้พบพระพิมพ์นางพญาเป็นจำนวนมาก ทางจังหวัดและเจ้าอาวาส ก็เก็บพระเหล่านั้นไว้ ครั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จถึง ทางเจ้าอาวาส และทางจังหวัด ก็ได้นำพระพิมพ์นางพญาขึ้นทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงรับไว้ และได้ทรงพระราชทานให้แก่ราชบริพารที่ตามเสด็จจนทั่วหน้า ส่วนที่เหลือ ก็นำกลับเข้ามาในกรุงเทพ ต่อมาพระนางพญาได้ถูกค้นพบอีกหลายกลุ่ม ซึ่งก็เป็นพระพิมพ์เดียวกันกับพระที่พบที่วัดนางพญาทุกอย่าง ตลอดจนเนื้อพระ ก็เนื้อชนิดเดียวกัน จะแตกต่างกันก็เพียงสถานที่ค้นพบ เช่นพบที่บ้านตาปาน บริเวณนี้น้ำท่วมประจำ พระจึงเสียผิว มีเม็ดแร่ลอยมาก นักนิยมพระเครื่องจึงเรียกว่ากรุน้ำ ในปีพุทธศักราช 2479 มีผู้พบพระนางพญา ที่วัดอินทรวิหาร ใส่ไว้ในบาตรพระ และบรรจุในเจดีย์องค์เล็ก ต่อมามีผู้พบพระนางพญาที่วัดราชบุรณะ หรือวัดเลียบเชิงสะพานพุทธ และพบที่พระราชวังบวรมงคล หรือวังหน้า และที่วัดสังขจายฝั่งธนบุรี ครั้งสุดท้ายพบที่วัดราชบุรณะจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีการทำท่อระบายน้ำภายในบริเวณวัด ประมาณปีพุทธศักราช 2532 พระนางพญา เป็นพระที่สร้างจากเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้108 ชนิด ตลอดจนแร่กรวดทรายต่างๆแล้วนำไปเผา พระส่วนใหญ่จะมีเนื้อหยาบ ที่ละเอียดจะมีน้อย และมีทั้งหมด7พิมพ์ด้วยกัน คือ 1. พิมพ์เข่าโค้ง ซึ่งถือเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์หนึ่ง 2. พิมพ์เข่าตรง ถือเป็นพิมพ์ใหญ่ โดยเฉพาะพิมพ์เข่าตรง แยกออกเป็น2พิมพ์ด้วยกัน คือพิมพ์เข่าตรงธรรมดา กับพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่า แต่ทั้งสองพิมพ์ก็ถือว่าอยู่ในความนิยมเหมือนกันทั้งคู่ 3. พิมพ์อกนูนใหญ่ ถือเป็นพิมพ์ใหญ่ 4. พิมพ์สังฆาติถือเป็นพิมพ์กลาง 5. พิมพ์อกแฟบหรือพิมพ์เทวดาถือเป็นพิมพ์เล็ก 6. พิมพ์อกนูนเล็กถือเป็นพิมพ์เล็ก 7. พิมพ์พิเศษ เช่น พิมพ์เขาบ่วงหรือพิมพ์ใหญ่พิเศษ พระนางพญาไม่ว่าจะพิมพ์ไหน ลักษณะของเนื้อพระจะเหมือนกันหมด ผิดกันแต่พิมพ์ทรงเท่านั้น ส่วนทางด้านพุทธคุณนั้นยอดเยี่ยม ทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดเป็นเลิศ สมกับความเป็นหนึ่ง ยอดเยี่ยมทางด้านเมตตามหานิยม สมกับความเป็นหนึ่งในห้าของชุดเบญจภาคีอย่างแท้จริง พระชินราชใบเสมา เป็นพระซึ่งกำเนิดที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่ เป็นพระศิลปะแบบอู่ทองยุคต้น สันนิษฐานว่าผู้สร้างคือ พระมหาธรรมราชาลิไทย พระมหากษัตริย์ของกรุงสุโขทัยเมื่อครั้งครองเมืองพิษณุโลก พระชินราชใบเสมา เป็นพระที่กำเนิดที่วัดใหญ่ และเป็นวัดเดียวกันกับพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระประธานของวัด จึงนำพระนามของท่านมาเป็นชื่อของพระเครื่องที่ขุดค้นพบ ก็คือพระชินราชใบเสมานั่นเอง เหตุที่เรียกว่าใบเสมานั้น ก็คงเป็นเพราะองค์พระนั่งประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ที่มีลักษณะคล้ายใบเสมาที่อยู่รอบพระอุโบสถ จึงนำสันฐานรูปร่างของใบเสมามาเป็นชื่อพระอีกด้วย พระชินราชใบเสมาแตกกรุออกมาพร้อมกันกับพระนางพญา เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จได้มีประชาชนนำทูลเกล้าถวาย พระองค์ก็ทรงนำออกมาพระราชทานให้แก่ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จโดยทั่วหน้า พระชินราชใบเสมานอกจากจะพบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแล้ว ยังมีผู้พบที่กรุอื่นอีก เช่น กรุพระปราง กรุ
ครับและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวนะครับของพระเครื่องเมืองพิษณุโลกนั่นเองมาจากชุดสารคดีชุดพระเครื่องเมืองพิษณุโลกชุดนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมหาซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับตามแผง DVD ชั้นนำทั่วประเทศนะครับต้องขอขอบคุณบริษัท GM Discovery มากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อสารคดีดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ติดตามชมกันผ่านทางหน้าจอช่อง 8 TC นะครับทีวีพูดได้นะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์จาก MTI เครื่องสำอางดีๆของคนไทยคิดจะหาที่จะซื้อก็ต้องไปที่ trendyshop.co นะครับแต่ถ้าอยากจะได้อุปกรณ์ไฟฟ้า gadget เยี่ยมๆก็ต้องไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์หรือที่ www.ebigthailand.com นั่นเองนะครับถ้าหากเราอยากจะได้ของไฮเทคไฮเทคหรูๆทันสมัยแต่งบประมาณจ่ายนิดเดียวก็ต้องไปที่ www.easybit.co.th นะครับเว็บไซต์ดีๆที่มีของเยี่ยมๆเอาไว้บริการคุณตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านรวมทั้ง ทีมงานของเราทุกๆคนที่ร่วมกันทำรายการดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับให้เราได้เรียนรู้ไปควบคู่กับความบันเทิงนั่นเองนะครับพบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง 8 ทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
พรามเมอร์ ครีมปรับสภาพผิว ช่วยอำพรางริ้วรอย ปกปิดรูขุมขนให้ดูเรียบเนียน เป็นธรรมชาติ สวย สมบูรณ์แบบ ฮอลลีวูดเพิ่มเสน่ห์อย่างมั่นใจ confirm ค่ะ
ไม่ว่าที่นี่ที่ไหนจะมีอะไรเราจะพาท่านไปจับกระแสพระ
เกาะแน่นจับติดทุกกระแส จับกระแสพระทางสถานี TCC ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 21.00 น. ถึง 23.00
มีเรื่องราวที่คุณควรรู้จัก เราควรรักวัฒนธรรมไทย ในแผ่นดินมีตำนานที่ยาวไกล คือวัดไทยให้ร่วมสืบสานมีพระดีพระแท้พระจริง เราจะอิงประวัติศาสตร์เท่านั้น เราสืบเสาะสะสมมาให้กันเราต่อความฝันให้ถูกอกถูกใจ คือวิทย์รัตนโกสินทร์สืบสานแผ่นดินตำนานวัดไทยพระเกจิมีชื่อเสียงอยู่ที่